หุ้นซิ่งดีฤทัย สวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งหกหกสองจุดสามห้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกศูนย์แปดจุดหนึ่งหนึ่ง แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสี่หนึ่งจุดหกเจ็ด ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ ติดลบ สามจุดเจ็ดเจ็ด อยู่ที่ เก้าหกห้าจุดห้าหก แนวรับจะเป็น เก้าห้าศูนย์จุดหกสี่ แนวต้านจะเป็น เก้าเจ็ดหกจุดศูนย์สอง ค่ะ กลับมาที่ Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง อี อาร์ ดับเบิลยู อี อาร์ ดับเบิลยู ราคา ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ก็ดันขึ้นมาก่อนที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้า บาทถ้วน ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้ก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าแล้วก็มีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาด ทำให้ อี อาร์ ดับเบิลยู ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ อี อาร์ ดับเบิลยู ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทห้าสิบห้า สตางค์ ตรงนี้ก็ไซด์เวย์แล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อี อาร์ ดับเบิลยู อยู่ในโซน Overbought ค่ะ แล้วก็เขาเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป สิริ สิริราคา หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ดูได้หนึ่งนาทีตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้าช่วงท้ายตลาดแล้วก็ทำให้ไซด์เวย์สะสม แท่งสุดท้ายทำให้สิริปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ sideway สะสมเหมือนจะพยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกที่ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ สิริเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซี จี ดี ซี จี ดี ราคา หกสิบสาม สตางค์บวก ห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ ห้าสิบเก้า สตางค์ ลงลงมาต่ำสุดที่ ห้าสิบห้า สตางค์ ดันขึ้นมาอีกรอบที่ หกสิบ สตางค์ ไซด์เวย์สะสม แล้วก็มาปิดกระโดดท้ายตลาดที่ หกสิบสาม สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด ทำให้ ซี จี ดี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ sideway ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาค่อยๆดันขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็มาดันขึ้นที่ หกสิบสาม สตางค์ค่ะ ซี จี ดี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน All Time High แต่ว่าจะมีแนวต้านเดิมที่ หกสิบเก้า สตางค์ที่ปี หก หกสาม ค่ะ แล้วก็แต่ว่า ซี จี ดี ก็อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป บี วี จี บี วี จี ราคา เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมา ย่อลงมาก่อนที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมา sideway up สะสม ดันขึ้นมาสูงสุดที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดเหลือปิดที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายก็ทำให้ บี วี จี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นหุ้นเพิ่งลงตลาด ก็จุดต่ำสุดอยู่ที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ จุดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ บี วี จี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ แล้วก็ บี ดับเบิลยู บี วี จี มีค่ะว่าโชว์กำไรปี หกห้า ทะลุ ห้าสิบ ล้านบาท โต แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะมีการแจกปันผล ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาท จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ เดย์ ในวันที่ สามสิบ มีนาคมค่ะ ตัวต่อไป iLink iLink ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา sideway สะสมต่ำสุดที่ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ท้ายตลาดนั้นขึ้นมาปิดกระโดดที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มี volume เข้าแล้วก็ตรงนี้ก็แท่งสีแดงไต่ขึ้นเป็นภูเขา ก็แสดงว่ามี volume เข้าทำให้ iLink ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็มันจะ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วก็จุดเบรก อยู่ที่ แปดบาทห้า สตางค์ค่ะ iLink เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปด บาทถ้วนค่ะ แล้วแล้วก็ iLink มีข่าวว่าโชว์ผลงานกำไร คิว สี่ ดีกว่าที่คาดไว้ ก็คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าปีนี้จะโตถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แนะนำราคาเป้าหมายที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ข่าวจาก Daily Focus ของ Financier ค่ะ ตัวต่อไป ที พี ไอ พี พี ที พี ไอ พี ที พี ไอ พี พี ราคา สามบาทสี่สิบหก สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสม แล้วก็ขณะที่ sideway ก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สามบาทสี่สิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าแท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ ที พี ไอ พี พี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสามสิบ สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ สามบาทห้าสิบหก สตางค์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของ Time Frame Day ค่ะ ที พี ไอ พี พี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทห้าสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป อควา อควาราคา เจ็ดสิบ สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวัน จุดต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ จุดที่ sideway สะสมอยู่ที่ หกสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดก็ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็ มีแท่งทยอยซื้อเข้าช่วงท้ายตลาด แล้วก็มี banker เข้าตอนบ่ายสามโมงห้าสิบสองนาทีค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ หกสิบห้า สตางค์ แล้วก็ มา sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ มันจะพยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ แต่ว่า Aqua อยู่ในโซน overbought ค่ะ อควาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป โปร เอ็น โปร เอ็น ราคา ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นมา แล้วก็ปิดกระโดดที่ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็ช่วงท้ายตลาดทำให้โปรเอ็นปิดเขียวค่ะ ดู time frame day ตรงนี้โปรเอ็นก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ตรงนี้ก็มันจะพยายาม sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หกบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ โปรเอ็นเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่าโปรเอ็นมีข่าวว่าได้รับรายได้จากการขายเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็อุปกรณ์ ไอ ที พุ่ง พุ่งดันกำไรปี หกห้า โตเกินเท่าตัว แล้วก็แจกปันผล ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาท แล้วก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ เก้า มีนาคม ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป เอส เอช อาร์ เอส เอช อาร์ ราคา สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์ แล้วก็เทลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทหกสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก อาจจะมีขายออกเล็กน้อย แต่ว่าแท่งสุดท้ายก็ทำให้ เอส เอช อาร์ ปิดเขียว ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะพยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกแรกที่ สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ เอส เอช อาร์ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัท ถือหุ้นในบริษัทอื่นและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เค เอส แอล เค เอส แอล ราคา สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เค เอส แอล ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะ พยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ซึ่งเป็นเบรกแรก เค เอส แอล เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร เหมือนเขาจะทำเกี่ยวกับผลิตน้ำตาลค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้าย ก็คือ ดับเบิลยู พี เอช ดับเบิลยู พี เอช ราคา สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ ดับเบิลยู พี เอช ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะหล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ ก็ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งส่งกลับตัวขึ้นมาค่ะ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ แต่ว่าแนวต้านที่จะเบรกขึ้นไปก่อนอยู่ที่ สี่บาทสิบ สตางค์ค่ะ ดับเบิลยู พี เอช เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสิบ สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น big lot เข้าที่น่าสนใจก็คือ บ้านปูจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เอส จี พี จำนวน สี่สิบเก้า ล้านบาท เอส ที จี ที จำนวน สามสิบเก้า ล้านบาท วิภา ตัวนี้ก็หายไปนานเลย วิภาจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ไอ อาร์ พี ซี จำนวน แปด ล้านบาท แล้วก็ปิดท้ายด้วย ที พี ไอ พี แอล จำนวน สี่ ล้านบาท วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หนูขอให้พี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนมีความสุขกับเดือนมีนาคมนะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย